สนามเด็กเล่น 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 ชุดนักเรียน ชุดนักเรียน เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว
ขอเชิญร่วมกิจกรรมจิตอาสากับครอบครัว สทท.จันทบุรี Dr.TV ครั้งที่หนึ่ง ในโครงการคาราวานร่วมใจสู้ภัยหนาว สู่ชาวยางเปียง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อมอบอุปกรณ์เครื่องกันหนาว ยาสามัญประจำบ้านให้กับพี่น้องตำบลยางเปียง และมอบอุปกรณ์เครื่องกันหนาว ชุดนักเรียน สื่อการสอน และสนามเด็กเล่น ให้แก่เด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านนาไคร้ สามารถสมทบทุนหรือบริจาคสิ่งของตามกำลังได้ที่ จังหวัดจันทบุรี ณ ที่ทำการสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด จังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง ณ ร้านอาหารตำนานป่า และโรบินสันระยอง จังหวัดเชียงใหม่ ณ ที่ทำการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม จังหวัดเชียงใหม่ ติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ Facebook ฝ่ายผลิตรายการ สทท. Dr.TV หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ และ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด